มาต่อกับเกม Last Day On Earth ครับ หลังจากคลิปที่แล้วผมให้เพื่อนๆทายกันว่า ผมจะสู้กับซอมบี้ได้กี่เวฟนะครับ และส่วนใหญ่ทุกคนก็ตอบกลับมาว่า ไม่มีคนตอบเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามา <laughs> สู้ให้ครบ สิบ เวฟกันนะ ลองทำ quest นะครับ ตามที่อีเวนต์เขาบอกมานะ ซึ่งผมอัดคลิปไว้พักใหญ่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์นี้หายไปหรือยังนะ แต่อยากบอกว่าค่อนข้างยากนะครับ <laughs> เหมาะกับ คนที่มีอาวุธพร้อมมือนะ มีปืนเยอะๆ มีทุ่นระเบิดนะครับ แล้วก็เตรียมอย่าลืมเตรียมปืนมาเยอะๆ กับเตรียมชุดเตรียมอาหารมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าซอมบี้มันเยอะมากนะครับ และส่วนใหญ่ก็คือต้องโจมตีหลายครั้งต่อคนต่อตัวหนึ่งนะ ทีนี้ตรงลานประลองเนี่ยต้องระวังไอ้ซอมบี้กู้ระเบิดด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะระเบิดตัวเองนะ ถ้าเราอยู่ใกล้มันเราก็จะตายทันทีเลยนะครับ ต้องระวังไว้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะรวมซอมบี้ที่เราเจอในสถานีตำรวจไว้เยอะมากเลยนะครับ แต่เวฟหนึ่งมันจะมาทีประมาณห้าตัวนะครับ ก็จะมากันแบบหลากหลายเลยทั้งนักโทษแล้วก็ตำรวจนะ บางตัวก็ใส่เกราะมาด้วยนะครับ ถ้ามีอาวุธเจาะเกราะมาก็ ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะ อันนี้คือผมเพิ่งผ่านไปเวฟที่สองเอง <laughs> ดูชุดดีแดงเถือกแล้วอ่ะ เอาเวฟที่สองอะไรเวฟที่สี่ <laughs> อ่า มา เฮ้ย อันนี้มันซอมบี้ระเบิดหรือเปล่าวะ ต้องระวังนะครับ นี่อีก เนี่ยมันจะระเบิดเห็นไหมทุกคน ต้องระวังนะครับ ซึ่งรางวัลที่ได้จากการทำ quest นี้ เห็นเพื่อนใน clan บอกว่า ได้คะแนนอะไรอะของซีซั่นเฉยๆอะ <laughs> ก็ใครอยากมาทำ quest ก็เชิญได้เลยนะ ผมเห็นในเพจของเกมหรือในกลุ่มของเกมของเกมนี้นะครับ ของคนไทยเนี่ย มาโชว์การลุยกับซอมบี้ เก้าสิบเก้า wave กันเยอะมากเลยนะ ต้องบอกว่าทุกคนเก่งกันมากเลยครับที่ผ่านไปถึง เก้าสิบเก้า wave ได้นะ เนี่ยดูสภาพ wave ที่ห้าที่หกของผมดิ เสื้อผ้าไปหมดแล้ว ไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมมารับมืออะไรขนาดนี้นะครับ ลืมไปเลยว่าเออชุดชุดก็มีสิทธิ์พังนะ นอกจากชุดจะพังแล้วก็อาหารก็อาจจะหิวอาหารได้นะครับ สงสัยต้องกลับไปเอาชุดที่บ้านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาลุยใหม่ให้ครบ สิบ เวฟนะครับ นี่เวฟที่หกแล้วนะ เดี๋ยวขอกลับไปเอาชุดที่บ้านก่อน สู้แบบนี้ไม่น่าไหวครับ เสื้อทหารกับกางเกงบ็อกเซอร์สีแดงไม่โอเค <laughs> ต้องกลับไปเอาเสื้อผ้ากับปืนมาลุยกับซอมบี้สักหน่อยนะครับ แล้วระหว่างที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเราก็เอาของกลับไปบ้านเลยนะ จะได้ไม่เสียเที่ยวครับ เสียดายของอ่ะ <laughs> เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นกุญเอากุญแจกลับดีกว่าไหม อาหารเอาไว้นี่แหละเพราะว่าเอาไว้กินตอนที่สู้กับซอมบี้เนาะเกมนี้ต้องเล่นอีกนานเลยกว่าผมจะได้รถ เอ จี วี อ่ะ แล้วก็ไอ้ที่อ่างน้ำกรดก็ได้ของอันนี้มาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมวาร์ปกลับมาแล้วนะ <laughs> ตัดคลิปกลับมาเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไปเลยกับซอมบี้ต่อนะ ก็เอาแค่สิบ wave พอนะครับ เราไม่ได้มีฝีมือในการสู้ถึง เก้าสิบเก้า wave นะ คือต้องมีอาวุธดีประมาณนึงอืมอีระเบิดอ๋อไม่ใช่ระเบิดนี่นั่นร้อง ซอมบี้ตะขาบ ตีนตะขาบนะ เจ้าอ้วนนะอื้อหือจะตามอะไรขนาดนี้วะ ไอ้ซอมบี้โล่ก็ถ้ามันไม่ถือโล่ก็ยังพอสู้ไหวนะ พอมันถือโล่ต้องรอให้มันเอาโล่ออกจากตัวมันก่อนนะนะ จะได้ยิงมันเข้านะครับ เวฟต่อไปเวฟที่แปดนะ มาเลย ต้องระวังไอ้ตัวระเบิดไว้หน่อยเอ้ยระแวงไอ้วงแดงมากเลย เอาปืนพังชิบหายแล้ว ต้องสู้ใช้ดาบอย่างเดียวเลย ดาบก็ลดไม่เยอะเท่าไหร่นะนี่อื้อหือ เสียงมันดังอะนะ ต้องเอามือปิด พอเอามือปิดหูก็โดนซอมบี้ตบเลย เฮ้ย เสื้อพังว่ะ นี่แค่เว็บที่แปดนะ โอ้ย จะถึงสิบไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือเกือบ ดีนะรอดมาได้ก่อน ถ้าเมื่อกี้คือหนีไม่ทันก็คือเรียบร้อยเลยนะ ต้องกลับบ้านมาใหม่เลย ได้กลับบ้านแบบไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับอะ ปืนนี้ก็หายากนะ แต่เพื่อ quest ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้สุ่มใหม่ได้นะครับ มันก็จะมีช่วงที่เราฟลุกบ้าง ไม่ฟลุกบ้างก็ว่ากันไปนะ อุ๊ย อีก wave เดียวเท่านั้นครับ อีก wave เดียว ใช่ไหมวะ ใช่แหละ ไอ้สอง wave นี่วะ <laughs> ไม่ได้จำเลขเลย ไม่รู้ว่าเทคนิคในการเล่นสู้กับซอมบี้ตรงลานประลองอันนี้จะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ เพราะผมดูแล้วมันไม่มีแบบให้ให้ใช้บั๊กแบบบั๊กประตูอะไรอย่างนี้เลยฮะ บั๊กมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะต้องใช้อาวุธในการสู้อย่างเดียวเลย ซึ่งถ้าเราอัพอาวุธมาแบบเต็ม steam แล้วเนี่ย เต็ม max แล้วเนี่ย น่าจะโจมตีซอมบี้ได้เยอะกว่านี้นะครับ เออผมก็เลย ผมก็ลืมเอาปืนที่แบบเจาะเกราะมาลองใช้ดูนะ เพราะว่าซอมบี้พวกนี้มันมีเกราะติดตัวอยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะ ตำรวจพวกเนี้ย อืมระเบิด อีกแป๊บเดียวนิดเดียวนิดเดียว นี่เว็บที่เก้าแล้ว ดีนะว่าไอ้ตรงนี้มันยังใหญ่กว่าไอ้อีเวนต์ปาร์ตี้อะจำได้ไหมทุกคน ปาร์ตี้ ปาร์ตี้วังเวง <laughs> ที่มีกระทิงอยู่ข้างในอะ แล้วกระทิงมันคือมันหมุนรอบเราเลยนะ โดนขวิดทีเดียวตายอะ อันนั้นมันใกล้เกิน ต้องหามุมดีๆนะครับ แต่อันนี้ก็ยังถือว่ายังพอใช้หลบซอมบี้ได้อยู่นะ โอเค wave สุดท้ายแล้วครับ wave ที่สิบนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราชนะ wave ที่สิบแล้วเราจะต้องทำ quest อ่ะทำ quest อะไรต่อหรือเปล่า อ๋อ เออ เนี่ย quest ที่สิบแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วมันมีบอกว่าให้เราฆ่าซอมบี้ <laughs> ในสังเวียน อ๋อ ตรงนี้เรียกสังเวียนเหรอ ให้ได้สองร้อยตัว เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ซอมบี้แต่ละ wave เนี่ยมันมาทีละห้าตัว แล้วฆ่าให้ได้สองร้อยตัว โอ้โห กี่ wave เนี่ย ตอนนี้เราฆ่าไปได้สี่สิบสองตัวใช่ไหม ขาดอีก เอาง่ายๆขาดอีกร้อยหกสิบอะตีซะ ร้อยหกสิบหารห้า สามสิบกว่า wave สามสิบสอง wave ถูกไหม ร้อยหกสิบ น่าจะใช่ละมั้ง <laughs> สามสิบ สามสิบสอง wave ตายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอเค เราหยุดไว้ที่ตรงนี้แล้วกัน ส่วนใครที่ไหวก็เต็มที่เลยครับ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน สู้ๆ ส่วนผมเลเวลเท่านี้นะ อาวุธเท่านี้ก็สู้ไม่ไหวจริงๆครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่รอดูผมแก้ quest นี้นะ แต่เชื่อผมเถอะ โหลดมาเล่นครับทุกคน เกมนี้มันเล่นฆ่าเวลาได้ดีนะ แล้วก็เราจะเสียเวลากับการตามหาวัตถุดิบในการคราฟของเยอะมากเลยนะครับ ส่วนใครที่เล่นแล้วเกมกระตุกเนี่ย น่าจะเป็นที่เกมนะครับ เห็นหลายคนบอกว่า ใครที่ใช้ Android บางรุ่นเนี่ยมันจะเด้งออกนะครับ แต่ผมเล่นบน iPhone สิบเอ็ด เนี่ย ยังไม่เจอเด้งนะ ก็ลองเคลียร์ cache นะครับ ลองลบเกมแล้วโหลดใหม่ดูนะทุกคนนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม